สื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลและผู้คนได้มากมาย ทั้งดีและร้าย มีหลายคนต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพที่เข้ามาฉวยโอกาส ในวันนี้พวกเราจะพามาดูเหตุการณ์ตัวอย่าง ของเหยื่อที่โดนทีมงานเราหลอก
สวีดัสสวัสดีทุกทุกท่านด้วยละกันนะครับ อยู่กับผมรักกี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกทุกท่านด้วยละกันนะครับ ที่ไม่ได้มาทำคลิปลงเลยเนาะพยายามผมพยายามคิดคอนเทนต์หรือว่าหาข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเว็บ หรือว่าข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เป็นยังไง แต่ผมพยายามจะหามานะครับ บางทีมันหาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับบางทีก็ตัดคลิปแล้วครับ บางทีแบบตัดมาแล้วมันไม่ work ผมก็เลยไม่ได้เอาลง ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมี stream นะครับ ตอนช่วง สองถึงสาม ทุ่มประมาณนี้นะครับ ก็ไหนๆก็มาเลย ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ผมไปเจอคลิปวิดีโอของพี่ดำเดิดดมเหมือนเดิมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะดำดอดดมหรือดำเดิดดม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พี่เขาได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องหลอกลวงนะครับ ช่วงนี้เว็บไซต์หรือว่าการคุยออนไลน์ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวมันนะครับ ข้อดีคือการได้สื่อสารกับใครหลายๆคนได้แบบเราอยู่ห้องเราจะได้ไม่เหงาแบบมีการคุยทักทายคนนู้นคนนี้ แต่บางทีมันอาจเป็นการหลอกลวงหรือว่ามันมีข้อดีและข้อเสียเอาง่ายๆนะครับ ก็ในคลิปตอนต้นนะครับ ที่ผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็นคลิปที่พี่ดำเขาจำลองเหตุการณ์นะครับ คือพี่เขาได้เตรียมกับทางพ่อแม่ของน้องไว้แล้วนะครับ ว่าแบบเออผมจะคุยกับคนนี้เออคุยกับลูกคุณนะครับ แล้วก็จะให้ลองดูว่าถ้าชวนลูกคุณมาลูกคุณจะมาไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมบางช่วงบางตอนในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ถ้าใครที่อยากดูคลิปเต็มสามารถกดลิ้งก์ใต้ล่างคลิปนี้ดูตอนเต็มได้เลยนะครับ ก็ผมจะเอามาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ฝากเตือนนะครับ ใครที่ว่าจะเป็น ไอ จี นะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่คุยแล้วถูกใจแล้วไปหากันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ พยายามเช็คเขาก่อนว่าเขามีตัวตนอยู่ในนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เขาอยู่ที่ไหน ที่ตั้งของเขาจริงๆอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ใช่เขาแบบเฮ้ยน้องมาหาหน่อย อะไรคุยถูกคอแล้วแบบมาหาหน่อยนะครับ เขาอาจจะหลอกลวงเราไปก็ได้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราไปนะครับ พยายามไต่ตองหาตัวตนก่อน ขั้นแรกต้องหาตัวตนเขาก่อนว่ามีอยู่จริงใช่ไหม รูปได้ก๊อปมาหรือเปล่า หรือว่าพื้นที่ที่ตั้งตรงนั้นน่ะอยู่ที่ไหนนะครับ ทางที่ดีพยายามถ้าจะไปไหนก็พยายามศึกษาข้อมูลฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ศึกษาข้อมูลบอกพยายามบอกทางบ้านว่าเออเราไปที่นี่นะเออไปที่นี่ที่นี่ นะครับเราไปคนเดียวหรือว่ายังไงก็ฝากบอกเพื่อนหรือว่ายังไงก็ได้นะครับเราจะไปหาใครสักคนนึงพยายามบอกเพื่อนหรือว่าบอกใครไว้ก่อนเพื่อ save ตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบางช่วงบางตอนนะครับ คือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวในการ ใช้พวกโปรแกรมออนไลน์นะครับ ก็ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ผมจะให้ทุกคนได้ดูเนี่ยเป็นเหตุการณ์จำลองนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องจริงนี่มันก็เนาะนะครับเป็นเหตุการณ์จำลองที่ช่องพี่เขาได้ทำขึ้นมานะครับ อย่ามีดราม่านะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบางช่วงบางตอนกันเลยครับไปกัน
ประมาณนี้ครับมันจะ ก็จะเป็นคลิปที่แบบ ทดสอบสะท้อนสังคมครับไม่ได้ทดสอบสังคมสะท้อนสังคมมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ที่แบบว่านัดนัดมาเจอกันตอนนี้ที่แบบว่าเด็กๆชอบไปหลงเชื่อ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
นั่งลงไปนั่งไปอย่าร้องอย่าร้อง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลงไปนั่งลงไป
นั่งเงียบ
เฮ้ยก้มหน้าหลับตาลงไป
เงียบนั่ง
นั่งลงไปนั่งลงไป
นั่ง
เฮ้ยกล้ามาได้ไงเนี่ย
มาได้ไง
ฮะ รู้ปะเนี่ยมันอันตรายอ่ะกล้ามาได้ไง
มาทำไม
ฮะ ปล่อยไม่ได้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อ่ะ ลุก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 นั่งเก้าอี้
นั่งนั่งขึ้นมานั่งเลยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
นี่อยู่นี่นั่ง เออ
เออ
นิ่งๆนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องร้องอยู่เฉย
รู้ไหมทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
จะเอาป่ะไอโฟน
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาจริงเหรอจะให้เนี่ย
ยังอยากได้อยู่หรือเปล่า
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาแล้วมาทำไม
ไม่รู้ค่ะ
ยังอยากได้อยู่ไหมไอโฟนอ่ะ
ไม่อยากได้แล้วค่ะ
ไม่อยากได้แล้วมาทำไมกล้ามาได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
พ่อแม่รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
แปลอุปกรณ์มาบอกนายบอกนายแปลอุปกรณ์มา
เอาอะไรมาเอามาเอามา เงียบเงียบเงียบ
เอามันไปเอามันไป
อย่าเสียงดังเงียบ
เอามันไปเอามันไป
เงียบ
อ่ะเปิดเปิดเปิด
เงียบ
เปิดดิ
เปิดเองเลย
เปิด ไปไงมาอะไร
พี่คือใครอ่ะ
น้องรู้ไหมเนี่ยว่าน้องทำอะไรลงไปครับ
หนูขอโทษค่ะปล่อยหนูไปได้ไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย พี่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์จริงนะเนี่ย นี่จะเป็นเหตุการณ์จริงที่น้องโดนแล้วเนี่ยช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะให้ระวังตัวกันด้วยครับทำไมน้องถึงกล้ามาถึงที่นี่เลยครับ
พี่เขาดูน่าเชื่อถือค่ะ
ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยแต่ว่าเจ้าเชื่อถือก็เลยมาถึงที่เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วพี่เขาบอกว่าอะไรถึงมาที่นี่ครับ
บอกว่าถ้ามากินข้าวด้วยจะให้ ไอโฟนสิบสามค่ะ
อ๋อนี่เราหลอกเก่งนะ
แค่กินข้าว
เนี่ยช่วงนี้เราต้องจำไว้เลยนะว่า บนโลกออนไลน์ตอนนี้ท่านจะนัดเจอใครอ่ะ ไม่ควรนัดเจอในที่แบบที่ลับตาคนนะครับที่ส่วนตัว โดยเฉพาะเพิ่งเจอเคยเจอครั้งแรกด้วยนี่ยังดีที่พวกเราแบบทำคลิปขึ้นมาเพื่อ สะท้อนสังคมครับ
เตือนเตือน
เตือนสังคมเตือนภัยนี่ยังดีนะที่พี่ทำการแบบเตรียมกับพ่อแม่น้องไว้แล้วอะ รู้ไหมเนี่ยว่าพี่เตรียมกับพ่อแม่น้องไว้แล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ต้องระวังนะครับก็ คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าโลกออนไลน์ตอนนี้มันมีอะไรที่แบบว่าหลอกเราได้เยอะมากครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพออนไลน์ตอนนี้ก็ยังมีแบบมิจฉาชีพที่แบบว่าถึงกับนัดเจอในโลกความจริงนะครับแล้วก็มีข่าวหลายอันด้วย
ใช่
ก็ระวังกันด้วยนะครับ
เพราะคลิปนักเรียนก็หลุดเยอะมากเลย อ่ะ
ก็เป็นไงกันบ้างครับจบไปแล้วกับบางช่วงบางตอนที่ผมได้ ทำขึ้นมานะครับได้ได้ตัดต่อมานะครับก็ถ้าใครอยากชมคลิปเต็มก็ไปชมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่น้องคนหนึ่งนะครับไปที่บ้านพี่ดำนะครับ ไปที่บ้านทีมงานเขาคือเขาได้เซตไว้แล้วนะครับเป็นบ้านที่เขาเซตไว้แล้วคือมีพ่อแม่เขารออยู่แล้วนะครับแต่ลูกเขาไม่รู้ว่าอ่าพ่อแม่เขาอะรู้เรื่องที่ลูกเขาคนนี้มาหา ผู้ชายในเฟซอ่า คือเขาได้เตรียมการไว้แล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ นะครับก็อย่ามีดราม่าหรือว่าเฮ้ยมันทำอะไรคือมันเป็นอุทาหรณ์ครับเขาเป็นเขาเหมือนเขาสอนเกี่ยวกับการเล่นออนไลน์เพราะช่วงนี้คนอยู่บ้านเยอะนะครับการออนไลน์มันเลยแพร่ระบาดมากไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์การพนันไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับมันแพร่หลายมากก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะมาเตือนนะครับเรื่องการ ใช้ของออนไลน์ Facebook Instagram ไอ จี ไลน์ นะครับก็ฝากเตือนกันไว้นิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้า แล้วกันนะครับก็ใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะหามาทำให้นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับ